ยูเครนเดินหน้าพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ปลดล็อกศักยภาพของระบบป้องกันภัยทางอากาศที่สามารถเคลื่อนที่ได้ และยุทธศาสตร์ของอวกาศ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเทคโนโลยีของยูเครนแล้วก็อุตสาหกรรมของยูเครนค่ะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะยูเครนก็กำลังเผชิญในเรื่องของสงครามที่ซับซ้อนนะคะ แล้วก็ต้องการที่จะพัฒนาเทคโนโลยีอย่างด้านในทางทหารอย่างเร่งด่วนนั่นเองเรียกได้ว่าก็คือตอนนี้นะคะมันก็มีศัตรูนะคะที่ยังคุกคามอยู่ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ ซึ่งก็คือรัสเซียนะคะที่ยังคงรุกยูเครนอยู่ในปัจจุบันนั่นเอง ถ้าสมมติว่ายังรุกอยู่แบบนี้นะคะ และยูเครนยังไม่ตอบโต้เนี่ย มันก็จะจบสิ้นจบเปล่านั่นเอง ดังนั้นยูเครนก็เลยต้องพัฒนาหลาย ๆ อย่างนะคะ ให้ทันกับโลกที่เปลี่ยนไปนั่นเอง ซึ่งล่าสุดนะคะยูเครนก็ได้เปิดตัวนะคะ อย่างระบบป้องกันภัยทางอากาศใหม่นะคะ ที่ติดตั้งบนยานพาหนะอย่าง HMMWV นั่นเอง แล้วก็ประกาศจัดตั้งสำนักนโยบายอวกาศ เพื่อพัฒนาขีดความสามารถในด้านของยุทธศาสตร์เชิงอวกาศนั่นเอง โดยทั้งสองโครงการนี้นะคะ ก็สะท้อนให้เห็นนะคะว่าความมุ่งมั่นของยูเครนเนี่ยในการยกระดับในเรื่องของศักยภาพของทางทหารเนี่ยเขาก็พยายามที่จะยกระดับในตรงนี้ แล้วก็พยายามเข้าสู่กับเทียบกับมาตรฐานของโลกให้ได้นั่นเองก็คือพยายามที่จะพัฒนาหลาย ๆ อย่างให้ทันกับโลกที่เปลี่ยนไป ในเรื่องของระบบป้องกันภัยอากาศนะคะ บน HMMWV เนี่ยก็เขาพัฒนาขึ้นนะคะ เพื่อต่อสู้กับโดรนแล้วก็ยานอากาศของศัตรูนั่นเองก็เป็นหนึ่งในความท้าทายนะคะ ของยูเครนที่เขาก็ต้องรับมือในปัจจุบันนั่นเองค่ะ กับภัยคุกคามทางอากาศ โดยเฉพาะในเรื่องของโดรนแล้วก็ขีปนาวุธของรัสเซียที่ใช้โจมตีอยู่ในทุกวัน และเครื่องบินรบของรัสเซียนะคะ ที่ยังบินว่อนนะคะในยูเครนนั่นเอง ซึ่งยูเครนนะคะก็ต้องพัฒนานะคะในเรื่องของระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบเคลื่อนที่นะคะ โดยใช้เป็นของ HMMWV นะคะ เป็นยานพาหนะทหารนะคะ ที่คล่องตัวที่สุดแล้วก็สามารถใช้งานได้หลากหลายนั่นเองเขาก็ใช้เป็นตัวนี้นะคะ ในการทำให้มันเคลื่อนที่ได้นั่นเองค่ะ นั่นแหละค่ะ คือความพิเศษของเจ้าระบบป้องกันภัยทางอากาศอันนี้นั่นเอง ด้วยระบบอันนี้นะคะเขาก็ติดตั้งด้วยขีปนาวุธนำวิถีอย่าง R73 นะคะ ที่เดิมเนี่ยก็ออกแบบมาให้ใช้กับเครื่องบินขับไล่ของเขาเองนะคะ แต่ในตอนนี้ก็ได้รับการดัดแปลงนะคะทำให้สามารถยิงจากภาคพื้นนั่นเองค่ะ ด้วยจุดเด่นของมันนะคะ คือความสามารถที่ติดตามเป้าหมายด้วยอินฟราเรดสามารถโจมตีโดรนหรือว่าเครื่องบินที่บินต่ำได้อย่างแม่นยำค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ระบบยังมีในเรื่องของอุปกรณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์หรือ EW นะคะ ในการป้องกันการโจมตีจากโดรนนะคะ FPV ต่างๆ ของรัสเซีย แล้วก็เป็นหนึ่งในอุปกรณ์นะคะที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันนั่นเองก็คือมันเป็นสงครามอิเล็กทรอนิกส์เนาะที่เป็นการรบกวนสัญญาณของโดรนทำให้โดรนนะคะ เปลี่ยนทิศทางไปหรืออาจจะหลุดเป้าหมายไปนั่นเอง ข้อได้เปรียบสำคัญของระบบป้องกันภัยอากาศชนิดนี้นะคะ ก็คือยิงแล้วเคลื่อนที่ทันทีนั่นเองเพื่อลดความเสี่ยงนะคะ ในเรื่องของการถูกตรวจจับ แล้วก็การโจมตีตอบโต้กลับของทางฝ่ายตรงข้ามนั่นเอง ก็แตกต่างจากระบบป้องกันภัยอากาศแบบทั่วเดิมนะคะ หรือทั่วไปนะคะ ที่มันตั้งอยู่กับที่นั่นเอง ซึ่งเสี่ยงต่อการถูกทำลายมากกว่านั่นเองค่ะ โดยแนวคิดนี้นะคะ เป็นแนวคิดของยูเครนนะคะ ที่เขาคิดว่าจะใช้ยานพาหนะอย่าง HMMWV นะคะ ติดตั้งกับขีปนาวุธอย่าง R73 ค่ะ มาปรับใช้ในเรื่องของการทำสงครามในปัจจุบันนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อย่างสหรัฐเองแล้วก็อิสราเอลเนี่ยเขาก็พัฒนาระบบป้องกันภัยอากาศแบบเคลื่อนที่เช่นกันค่ะ เพื่อรับมือกับภัยคุกคามยุคใหม่ๆนั่นเองเนาะ คือใช่ว่าถ้าสมมติว่ามันแบบอยู่นิ่งๆอย่างเดียวมันก็มีโอกาสเสี่ยงเหมือนรัสเซียนั่นเองค่ะ ที่ระบบป้องกันภัยอากาศแต่ละอันนะคะ ก็โดนโดรนเนี่ยยิงไปหมดเลยก็เสียไปหลายอันเช่นกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ในเรื่องของโดรนแล้วก็ขีปนาวุธพิสัยสั้นอย่างเงี้ยแหละค่ะ ที่ยูเครนนะคะเขาต้องเผชิญอยู่ในปัจจุบันเนาะ คือไม่รู้ว่าถึงแม้ว่าจะสกัดกั้นได้ก็จริง แต่ก็มันก็สามารถเกิดเหตุการณ์ได้ว่า คือแบบว่าอาจจะโดนในเรื่องของระบบป้องกันภัยอากาศเสียหายอย่างนี้ เพราะอาจจะโดนโดรนหรือว่าขีปนาวุธนั่นเองค่ะ เลขหนึ่งเรื่องนะคะที่สำคัญที่ ยูเครนนะคะพัฒนาขึ้นมานั่นก็คือสำนักนโยบายอวกาศนั่นเอง ยูเครนนะคะก็ยังคงเดินหน้าสร้างความแข็งแกร่งในด้านของอวกาศ โดยทำการจัดตั้งสำนักนโยบายอวกาศภายใต้กระทรวงกลาโหมนั่นเอง ซึ่งหน่วยงานนี้นะคะก็มีบทบาทสำคัญนะคะในการพัฒนาแล้วก็บริหารโครงการในด้านของอวกาศที่เกี่ยวข้องกับการทหารโดยเฉพาะนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของดาวเทียมสื่อสารค่ะ หรือในเรื่องของระบบการเตือนภัยล่วงหน้า แล้วก็การเฝ้าระวังจากทางอวกาศนั่นเองก็คือเป็นการแบบว่า สื่อสารตอบโต้นะคะ บอกว่าเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนั่นเอง ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องที่ดีมากที่ยูเครนนะคะ พัฒนาในเรื่องตรงนี้ โดยเป้าหมายหลักๆของสำนักนโยบายอวกาศนะคะ ได้แก่ในเรื่องของการพัฒนาดาวเทียมเพื่อป้องกันประเทศนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นก็คือดาวเทียมตรวจจับขีปนาวุธ แล้วก็เฝ้าระวังทางทหารนั่นเองค่ะ ก็คือเหมือนคล้ายๆข่าวกรองนั่นเอง หรือจะในเรื่องของการสร้างระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมนะคะ เพื่อเสริมศักยภาพในการสื่อสารในสนามรบ การพัฒนาเทคโนโลยีในด้านของการเฝ้าระวังภัยคุกคามจากอวกาศ ยกตัวอย่างเช่นกันในเรื่องของการตรวจจับ แล้วก็การติดตามวัตถุอวกาศที่อาจจะเป็นอันตรายนั่นเอง รวมถึงในความร่วมมือของพันธมิตรระดับนานาชาติอย่างนาโตแล้วก็บริษัทเทคโนโลยีอวกาศค่ะ เพื่อนำมาใช้นะคะในเรื่องของปัจจุบันนั่นเอง คือปัจจุบันนะคะ ก็ต้องมีเทคโนโลยีใหม่ๆในการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่ามันก็เข้าสู่ในช่วงยุคใหม่นะคะ ดังนั้นเราต้องพัฒนาหลายๆอย่างให้ทันกับโลกนั่นเอง แต่ในตอนนี้นะคะ ยูเครนก็ยังคงพิจารณาอยู่นะคะ ว่าจะจัดตั้งกองกำลังอวกาศแยกต่างหากนั่นเอง ซึ่งเช่นเดียวกับหลายประเทศนะคะ ที่เขาก็ได้ดำเนินการไปแล้ว ยกตัวอย่างนะคะ อย่างของสหรัฐอเมริกาเองเนี่ย หรือของทางฝั่งของรัสเซียเองนะคะ เขาก็มีกองกำลังอวกาศแยกนั่นเอง แนวทางนี้นะคะจะทำให้ยูเครนเนี่ยสามารถพัฒนาในด้านของยุทธศาสตร์ด้านของอวกาศได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง ก็คือถ้าสมมติเอามารวมกันเนี่ย มันอาจจะมีปัญหาติดตามมานะคะ ดังนั้นก็แยกไว้ก็จะดีกว่านั่นเอง ในเรื่องของความท้าทายแล้วก็ทิศทางในอนาคตนะคะ ถึงแม้ว่ายูเครนนะคะจะก้าวหน้าในเรื่องของด้านเทคโนโลยีแล้วก็การป้องกันภัยอากาศแล้วก็อวกาศนะคะ แต่สิ่งหลาย ๆ อย่างนะคะ มันก็ยังต้องเผชิญในความท้าทายหลายประการอยู่ ยกตัวอย่างนะคะในเรื่องของข้อจำกัดงบประมาณนั่นเอง ซึ่งถือเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ว่าถ้าไม่มีงบประมาณในเรื่องของตรงนี้ ก็จะไม่สามารถสร้างสิ่งที่ต้องการจากโครงการนี้ได้นั่นเอง ก็คือการพัฒนาในเรื่องของป้องกันภัยทางอากาศ แล้วก็โครงการอวกาศที่ต้องใช้เงินทุนมากนั่นเอง หรือในการพึ่งพาจากสนับสนุนจากพันธมิตรนะคะ ที่เทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันยังต้องพึ่งพาในการนำเข้าจากตะวันตกอยู่ ซึ่งยังไม่สามารถผลิตเองได้นั่นเอง หรือจะในภัยคุกคามจากการโจมตีโลกไซเบอร์ค่ะ ที่รัสเซียนะคะ อาจจะพยายามโจมตีเครือข่ายดาวเทียมก็ได้นะคะ ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดได้นะคะ มันไม่ใช่ว่าเกิดไม่ได้นั่นเอง ฉะนั้นในอนาคตนะคะ เราอาจจะได้เห็นยูเครนนะคะ ขยายในเรื่องของโครงการพัฒนาระบบป้องกันภัยอากาศเพิ่มเติม หรือจะเอาปัญญาประดิษฐ์เข้ามานะคะ หรือ AI แล้วก็เทคโนโลยีเรดาร์ขั้นสูงเข้ามาใช้ด้วย รวมถึงการพัฒนาดาวเทียมป้องกันนะคะ ให้แข่งขันกับประเทศมหาอำนาจระดับโลกได้นั่นเองเรียกได้ว่ายูเครนมีความคิดที่ก้าวไกลมากๆนะคะสำหรับการพัฒนาในเรื่องของการป้องกันประเทศตัวเองค่ะ เรียกได้ว่าก็คือเก่งมากๆ เพราะว่าโดยปกติแล้วนะคะยูเครนเขาก็เป็นคนที่ฉลาดแล้วก็สามารถทันต่อโลกเหตุการณ์ได้ไวนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าพัฒนาเรื่อยๆนะคะ ก็จะสามารถเป็นหนึ่งในที่แกร่งที่สุดแล้วก็ไม่มีใครมานะคะ สู้รบกับยูเครนได้อีกเลยนั่นเอง เป็นกันบ้างคะก็ชอบกันไหมเอ่ยถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใต้ล่างคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ